เห็นว่าเศรษฐกิจนี้เริ่มทรงตัวจากเดือนก่อนนะครับการบริโภคการลงทุนภาคเอกชนเนี่ย ใกล้เคียงกับเดือนก่อน การส่งออกก็มีสัญญาณที่ปรับดีขึ้น เป็นผลมาจากการฟื้นตัวของอุปสงค์ต่างประเทศนะครับที่ได้รับมากขึ้น การผลิตภาคอุตสาหกรรมก็ปรับดีขึ้นตามไปนะครับ การท่องเที่ยวก็ขยายตัวได้ดีต่อเนื่อง ทางด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยจะเห็นว่าเงินเฟ้อจะชะลอลง อัตราการว่างงานอยู่ในระดับต่ำนะครับ ดุลการค้าดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุล ส่วนดุลการชำระเงินก็ขาดดุลนะครับ ทีนี้ ในแง่อุปสงค์ที่ทรงตัวเนี่ย การบริโภคการลงทุนเอกชนก็ใกล้เคียงกับเดือนก่อน การส่งออกนะครับก็ฟื้นตัวจากเศรษฐกิจโลก การผลิตภาคอุตสาหกรรมก็ปรับดีขึ้นนะครับเฉพาะ ที่ผลิตเพื่อการส่งออก ถ้าดูในแต่ละตัวนะครับ จะเห็นว่าการบริโภคเอกชนเนี่ยที่ทรงตัวถ้า เทียบกับระยะเดียวกันปีก่อนก็เป็นบวกเล็กน้อยเทียบกับเดือนก่อนหน้าก็บวกเล็กน้อยนะครับ ทีนี้ในองค์ประกอบเนี่ย แม้ว่าการจำหน่ายรถยนต์จะหดตัวนะครับถ้าเราไปดู ปีที่แล้วนะครับขยายตัวสูงอันนี้ก็มาจากเรื่องของ ฐานที่สูงแล้วก็โครงการรถยนต์คันแรกที่หมดลง แต่ว่าถ้าเกิดไปดูตัวอื่นนะครับเช่น การจำหน่าย พวก น้ำมันนะครับหรือว่า พวก เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้ก็ยังดีนะครับ มูลค่าเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มก็ดี แต่ว่าการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคก็จะชะลอตัวลงบ้างนะครับ การค้าปลีกสินค้าอุปโภคบริโภคเดือนสิงหา อันนี้เป็นพวกที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็ยังเป็นบวกอยู่ ทีนี้ถ้ามาดูปัจจัยที่ยังพอมีในการสนับสนุน การบริโภคเอกชนนะครับ รายได้ ในภาคเกษตรและภาคเกษตรก็ยังมีแนวโน้มที่ สูงขึ้น การจ้างงานก็ยัง ดีอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลา ในการที่การบริโภคจะกลับเข้าสู่ปกติ เพราะว่าขณะนี้เนี่ยหนี้ครัวเรือน ก็ยังอยู่ในระดับสูง สถาบันการเงินก็เข้มงวดในการให้สินเชื่อ มากขึ้นนะครับ สำหรับการลงทุนภาคเอกชน นะครับ จริงๆเนี่ยที่เราว่าทรงตัวเนี่ยคือเทียบกับเดือนก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิด เทียบกับ ระยะเดียวกันปีก่อนเนี่ย อาจจะติดลบอยู่เพราะว่าปีที่แล้วมี การลงทุนเพื่อการซ่อมสร้างเยอะมากนะครับถ้าไปดูเนี่ยครึ่งหลังของปีที่แล้วเนี่ยขยายตัว ถึง 20% นะครับอันนี้ก็เป็นค่อนข้างปกติที่ใน ครึ่งหลังปีนี้ก็จะเห็นติดลบบ้าง ทีนี้ในเรื่องของ การลงทุนนะครับถ้าเกิดเป็นเครื่องจักรอุปกรณ์ซึ่งลงทุนไปมากเมื่อปีที่แล้วก็จะเห็นการ ลดลง นะครับ การนำเข้าสินค้าทุนก็ ลดลงแต่ว่าถ้าไปพวกก่อสร้างนะก่อสร้างยังดีนะครับ เช่นการใช้ปูนซีเมนต์นะครับยังขยายได้ดี ทางด้านพื้นที่อนุญาต ก่อสร้างก็ดีนะครับเป็นการก่อสร้างที่อยู่อาศัยแล้วก็อาคารพาณิชย์นะครับใน ภาคอีสานและภาคกลางยกเว้นกรุงเทพก็ยังดีอยู่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจากการที่ เศรษฐกิจชะลอลงในช่วงที่ผ่านมานะครับ ความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการก็ยังมีแนวโน้มลดลงอยู่นะครับ ความเชื่อมั่นในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 17.5 ต่ำกว่า 50 นะครับต่อเนื่องมา แล้วก็ถ้าดูองค์ประกอบก็เรียกว่าเกือบทุกตัวนะครับ ต่ำกว่า 50 ยกเว้นการลงทุนนะครับแต่ว่าถ้า ดูไปในอนาคตอีก 3 เดือนข้างหน้าเนี่ยผู้ประกอบการก็ยังมองในแง่ดีอยู่นะครับ เพราะว่า ดัชนีก็ยังสูงกว่า 50 นะครับที่ 51.7 แล้วก็องค์ประกอบ เกือบทุกตัวนะครับก็ยังสูงกว่า 50 ทีนี้สินเชื่อเอกชนนะครับจะเห็นการชะลอตัวลงแต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับที่เอื้อ ต่อการบริโภคลงทุน การชะลอลงเนี่ยเกิดจากสินเชื่อของภาคครัวเรือนนะครับ ส่วนสินเชื่อที่ให้กับภาคธุรกิจก็ยังขยายตัวได้ดีนะครับก็ทรงๆอยู่เทียบกับเดือนที่แล้ว ทีนี้มาดูด้านการส่งออกบ้างนะครับการส่งออก ในเดือนสิงหาก็อยู่ที่ 20,000 ล้านเหรียญนะครับขยายตัว 2.5% ถ้าไม่รวมทองก็ขยายตัว 3.4% นะครับ ถ้าดูในแต่ละหมวดเนี่ย ทางด้านเกษตรก็หดตัว อันนี้ก็ของเดิมๆนะครับจากเรื่องยางเรื่องข้าวนะครับ ทางด้านของประมงก็จากเรื่องโรคระบาดกุ้งนะครับ แต่ตัวอื่นที่เริ่มเห็น สัญญาณว่าดีขึ้นเนี่ยก็จะเป็นพวกอิเล็กทรอนิกส์นะครับอิเล็กทรอนิกส์ โดยเฉพาะพวก IC นะครับยังดีแต่ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ก็อาจจะ ยัง มีปัญหาเรื่องของความนิยมของผู้บริโภคในการใช้แท็บเล็ตแล้วก็ สมาร์ทโฟนอยู่นะครับ ส่วนทางด้านของ การส่งออกรถยนต์เนี่ย ก็จะเห็นว่ากลับปรับตัวดีขึ้นในเดือนนี้เนื่องจากว่าผู้ผลิตเนี่ย ก็สวิตช์ จากการผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศมาเป็นการส่งออก ประกอบกับความต้องการจากต่างประเทศก็เริ่มกลับมานะครับจากในตะวันออกกลางหรือว่า จากยุโรปนะครับก็เริ่มกลับมา ส่วน หมวดอื่นๆนะครับทางด้านปิโตรเลียม product ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมเนี่ยก็มาจากความต้องการในเอเชียในจีนนะครับก็ยัง ดีนะครับ ส่วนทางด้านของพวกเสื้อผ้าก็ยังขยายตัวได้ดีนะครับเพราะว่าความต้องการจากญี่ปุ่นสหรัฐก็ยังดี นะครับ ทีนี้ถ้า มาดูตลาดหลักๆนะครับเห็นการ เรียกว่าปรับตัวดีขึ้นในหลายๆตลาด แล้วก็ มีแนวโน้มที่จะทรงตัวหรือไม่ก็ดีขึ้นในระยะต่อไป นะครับไม่ว่าจะเป็น อาเซียนนะครับเป็นจีน สหรัฐหรือยุโรปแต่ของญี่ปุ่นก็ยังติดลบอยู่แต่ว่าการติดลบก็ ชะลอลง สำหรับ ภาคอุตสาหกรรมนะครับ อันนี้ ถ้าเพื่อการส่งออกเนี่ยก็จะ ติดลบน้อยลงนะครับผลิตเพื่อการส่งออกมันก็จะมีตัวที่ดีนะครับ พวกอิเล็กทรอนิกส์หรือพวกเสื้อผ้าพวกเสื้อกีฬาพวกนี้ก็ ขายได้ดีขึ้นนะครับส่วนหนึ่งก็รองรับซีเกมในช่วงปลายปี ส่วนที่ยังไม่ค่อยดีก็คือพวกกุ้งนะครับหรืออัญมณีสำหรับส่งออก สำหรับที่ส่งออก กับใช้ในประเทศพอๆกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของรถยนต์นะครับที่ ยังมีการหดตัวอยู่ ส่วนอื่นๆก็ถือว่าก็ปรับตัวดีขึ้นบ้าง ทีนี้ถ้าดูใน องค์ประกอบในแต่ละตัวนะครับ ถ้าเป็นหมวดอาหารเครื่องดื่มเนี่ยก็เป็นเรื่องของ กุ้งแช่แข็งนะครับโรคระบาดกุ้งยัง มีอยู่ นะครับ หลักๆอีกอันหนึ่งก็อย่างเสื้อผ้านะครับก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นจากคำสั่งซื้อในกลุ่ม G3 แล้วก็เตรียมรองรับซีเกม ส่วนทางด้านของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเห็นติดลบนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วก็ขยายตัวได้ดีนะครับเมื่อเทียบกับ เดือนก่อนหน้านะครับถ้าเราไปดูตัวที่เทียบกับ ระยะเดียวกัน นะครับของ เทียบกับเดือนก่อนนะครับจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยการผลิตส่วนใหญ่ก็กลับมาเป็นบวกแล้วนะครับก็จะเห็นว่าการกลับมาทรงตัวของการผลิต ในประเทศ ทีนี้ อุปสงค์ที่ยังต่ำมาระยะหนึ่งนะครับแล้วก็บางอุตสาหกรรมก็ยังหดตัวเนี่ย ก็ทำให้ความต้องการสินค้านำเข้านะครับก็หดตัวไปด้วยโดยมีมูลค่า 17.8 พันล้านเหรียญนะครับหดตัวร้อยละ 2.4 ถ้าเกิดไม่รวมทองก็หดตัวร้อยละ 3.8 นะครับ หมวดที่หดตัวก็จะมีทางด้าน การนำเข้าสินค้าพวกบริโภคนะครับ แล้วก็พวกสินค้าทุนก็ยังหดตัวอยู่เพราะปีที่แล้วเนี่ย มีการนำเข้าพวก กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับสินค้า ลดลงเยอะ ปีนี้ก็กลับมา สู่ แนวโน้มที่อาจจะต่ำกว่าเทรนด์ปกติบ้างนะครับ หรือไม่ก็ทางด้านของรถยนต์และชิ้นส่วนนะครับนี่ก็ติดลบไปมาก ภาคที่ยังขยายตัวได้ดีนะครับก็จะเป็นพวกของการท่องเที่ยว จำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยก็เกือบ 2,500,000 คนนะครับก็จะมาจาก จีนมาเลเซียรัสเซียก็จะเป็นกลุ่มเดิมนะครับที่เข้ามาเยอะ แล้วก็ในกลุ่มประเทศมุสลิม ในช่วงสิงหาก็เป็นเทศกาลหลังเทศกาลถือศีลอดนะครับก็มีการ เที่ยวกันนะครับในช่วงนั้นก็มาเพิ่มนักท่องเที่ยวเข้ามาด้วย อัตราการเข้าพักก็สูงนะครับ ประมาณเกือบ 67% เทียบกับปีที่แล้วก็แค่ 60% รายได้เกษตรนะครับที่เป็นบวกร้อยละ 1เนี่ย ก็มาจากราคานะครับมาจากราคากุ้ง แล้วก็ปศุสัตว์มันสำปะหลังนะครับ แต่ว่าถ้าผลผลิตเนี่ย ก็จะเห็นว่าผลผลิตกุ้งนะครับที่เป็นเรื่องโรคระบาดข้าวก็ ลดลงนะครับ ภาครัฐยังมีบทบาทกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้เป็นการมองยาวๆนะครับ11 เดือนแต่ว่าถ้าเกิดเฉพาะ สิงหาเนี่ยบทบาทก็จะลดลงนะครับเพราะว่าทางด้านรายได้ก็จะ มีแนวโน้ม ไม่ได้แนวโน้มครับเป็นเดือนสิงหาเนี่ยลดลง ชะลอลงนะครับค่อนข้างเยอะมาจากเรื่องของรายรับจาก ภาษีสรรพสามิตรถยนต์ นะครับแล้วก็ส่วนที่เก็บจากทางด้านการนำเข้าที่ชะลอลง ส่วนที่ยังขยายตัวได้ดีนะครับก็ยังเป็นพวกภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม ส่วนทางด้านรายจ่ายที่หดตัวนะครับอันนี้ก็มาจากว่าเงินโอนเนี่ย ก็ได้โอนไปเกือบหมดแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงก่อนหน้า แล้วก็อีก ปัจจัยที่สำคัญก็คือว่าการใช้จ่ายเพื่อการลงทุนนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเบิกจ่ายล่าช้าโดยเฉพาะโครงการชลประทานแล้วก็โครงการเกี่ยวกับทางด้านคมนาคมนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากว่า มีการขาดแคลนแรงงานนะครับแล้วก็ผู้ประมูลผู้ต้องการรับเหมาเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้ามา ทีนี้ถ้าในเรื่องของเสถียรภาพนะครับเสถียรภาพเนี่ยจริงๆแล้ว ก็ยังอยู่ในระดับที่ถือว่าดีนะครับ เงินเฟ้อก็ชะลอลงนะครับทั้งเงินเฟ้อทั่วไปและเงินเฟ้อพื้นฐาน เฟ้อทั่วไปก็ชะลอลงจาก ทางด้านราคาผักผลไม้นะครับแล้วก็ราคาพลังงานส่วนเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ย มาจากการส่งผ่าน ต้นทุนมายังราคาเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างจำกัดเพราะว่าอุปสงค์ในประเทศชะลอลง ทางเฟ้อคาดการณ์ก็อยู่ราวๆนี้มานานแล้วนะครับประมาณร้อยละ 3.4 นะครับ อัตราการว่างงานอันนี้ของเดือนกรกฎาคมอาจจะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นร้อยละ 0.9 แต่ก็ไม่ถือว่าอยู่ในระดับสูงนะครับ แล้วก็ถ้าไปดูเครื่องชี้ว่าในเดือนสิงหาเป็นยังไงเนี่ย จากผู้ประกันตนที่ขึ้นทะเบียนนะครับในกรณีที่ออกด้วยการลาออกหรือเลิกจ้างเนี่ย ก็ต่ำกว่าเดือนกรกฎาคมก็อาจจะชี้ว่า เดือนสิงหาเนี่ยการว่างงานก็จะกลับลงมาอีกได้นะครับ ส่วนอันนี้ในภาพรวมของทางด้านดุลต่างประเทศนะครับ ดุลการค้าก็เกินดุล 2.2 พันล้านนะครับ ทางด้านของบริการเนี่ยก็ขาดดุลน้อยลงนะครับเนื่องจากว่า รายรับจากการท่องเที่ยวก็ขยายตัวได้ดีส่วนรายจ่ายโดยเฉพาะ พวกเงินโอน ทางด้านผลประโยชน์นะครับหรือว่าพวกส่งกลับกำไรเงินปันผลพวกนี้ก็ลดลงเนื่องจากอาจจะไม่ใช่เป็นช่วงที่เขาส่งกลับกันนะครับทำให้ทางด้านดุลบัญชีเดินสะพัดก็เกินดุลนะครับในเดือน สิงหา 1.3 พันล้านเหรียญ แต่ว่าถ้าไปดูทางด้านของ ดุลเงินทุนนะครับก็จะขาดดุลนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียด ส่วนดุลการชำระเงินก็ขาดดุลไป 3.4 พันล้านเหรียญนะครับเกิดจากการเข้าไปรักษาเสถียรภาพของค่าเงิน ช่วงที่มีเงินไหลออกมากนะครับในช่วงเดือนสิงหาคม ทีนี้ ทางด้านดุลเงินทุนนะครับขอเรียนสรุปเลยนะกันนะครับว่าที่มีการไหลออกเนี่ยประมาณ 4,600 เนี่ย สักประมาณ 3,000 เนี่ยมาจาก การ ลดการลงทุนนะครับในพันธบัตรธปท.ประมาณเกือบ 2,300 ล้านเหรียญนะครับแล้วก็พันธบัตรรัฐบาลอีก700นะครับแล้วก็จะมีพวกการขาย หุ้นในตลาดอีกนะครับ จำนวนหนึ่งนะครับ ก็เป็นสาเหตุหลัก ที่มีการขาดดุลทางด้านเงินทุนนะครับ ทีนี้ก็มาถึง เรื่องของ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับในเดือนสิงหาที่ว่าถ้าจำกันได้คือก็บาทก็อ่อนลง นะครับ ก็เนื่องจากเขาเกรงว่าจะมีการลดการทำ QE นะครับแต่พอกันยาวันที่ 20 ก็ เฟดก็ประกาศว่ายังไม่ลดนะครับก็กลับมาแข็งอีกรอบหนึ่ง การที่ต่างชาติขายพวกพันธบัตรออกไปก็มีส่วนดีนะครับทำให้หนี้ ต่างประเทศของเราลดนะครับ ก็ลดลงมาเหลือ 136,000 ล้านนะครับ จากเดือนที่แล้วเนี่ย เข้าใจว่าประมาณสัก 140,000 ล้าน นะครับ ส่วน ทุนสำรองระหว่างประเทศเมื่อเทียบกับหนี้ระยะสั้นก็มาอยู่ที่ 2.8 เท่านะครับก็เพิ่มจากเดือน กรกฎาคมเล็กน้อย ครับ อันนี้ก็จบ ภาวะเศรษฐกิจเดือนสิงหานะครับเศรษฐกิจก็คือเริ่มทรงตัวการลงทุนเอกชนก็ใกล้เคียงเดือนก่อนส่งออกมีสัญญาณที่ดีขึ้น การผลิตภาคอุตสาหกรรมถ้าเกี่ยวกับการส่งออกก็ขยายได้ดี นะครับ การท่องเที่ยวก็ยังดีต่อเนื่องส่วนด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับ ดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับเดือนนี้ก็เกินดุล ส่วนดุลการชำระเงินก็ขาดดุลเนื่องจากการเข้าไปรักษาเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยนครับ